สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Nala Crochet ก็จะมาชวนเพื่อนๆถักหมวกน่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแพทเทิร์นกันก่อนค่ะ หมวกของเรานะคะจะมี 3 ขนาดด้วยกันค่ะไซส์เล็กสุดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 53-55 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าตัวหมวกจริงๆของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 56 เซนติเมตรค่ะ แต่ว่าหมวกทรงนี้เราจะต้องใส่หลวมนิดนึงนะคะ ส่วนไซส์ M ก็จะอยู่ที่ประมาณ 56-58 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ไซส์ L นะคะ ก็จะอยู่ที่ 59-61 เซนติเมตรค่ะ ในส่วนของไซส์เล็กสุดนะคะเราจะถักจนถึงแถวที่ 12 ค่ะ หลังจากที่เราจบแถวที่ 12 รัศมีจะต้องได้ที่ 8 เซนติเมตรนะคะ ไซส์ M ก็จบแถวที่ 13 รัศมีจะต้องได้ประมาณ 8.5 เซนติเมตรค่ะ ส่วนไซส์ใหญ่ก็จะอยู่ที่แถวที่ 14 นะคะ รัศมีก็จะอยู่ที่ 9 เซนติเมตรค่ะ ในส่วนของ part ที่ 2 ก็คือจริงๆไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็เป็นการถัก X วนรอบไปเรื่อยๆจนได้ความยาวตามที่เราต้องการ ซึ่งในส่วนของ part ที่ 2 ตรงนี้เพื่อนๆสามารถดัดแปลงเองได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะจะเป็นไหมอะคริลิกหรือไหม cotton ก็ได้นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ 5 มิลลิเมตรถึง 6 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนเข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะ เราจะใช้ 2 ขนาดก็คือขนาด 4.5 มิลลิเมตรแล้วก็ 5 มิลลิเมตรแล้วก็มีเข็มสำหรับเย็บด้วยค่ะ สำหรับตัวหมวกนะคะ เราจะใช้กับเข็มขนาด 4.5 มิลลิเมตรค่ะ เพื่อให้หมวกนะคะมีความแน่นแล้วก็อยู่เป็นทรงนะคะ สำหรับส่วนที่เป็นหู เราจะเปลี่ยนเข็มเป็นเข็มขนาด 5 มิลลิเมตรนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำเป็น magic ring ค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการถัก X หรือ Single Crochet นะคะ ทั้งหมด 6 หลักค่ะ Single Crochet ก็คือการถักควักธรรมดานั่นเองนะคะ 1 2 3 4 5 6 เมื่อครบ 6 หลักนะคะทำการดึงนะคะด้านในค่ะ เราจะใช้วิธีการถักแบบวนก้นหอยนะคะ อันนี้ก็คือจบแถวที่ 1 แล้วค่ะ ต่อมานะคะแถวที่ 2 แถวที่ 2 ค่ะเราจะทำการถัก V นะคะทุกหลักเลยค่ะตรงนี้นะคะ V ก็คือการถัก X 2 ครั้งในหลักเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นหลักที่ 1 ของแถวที่ 2 นะคะ เราก็จะใส่สัญลักษณ์ขั้นเอาไว้ค่ะ แล้วก็ถักโดยการแทงลงไปที่จุดเดิมนะคะอีกครั้งหนึ่ง ถัก X นะคะตัวที่ 2 ต่อมาค่ะหลักที่ 2 ก็เหมือนเดิมนะคะถัก X ครั้งที่ 1 ถัก X ครั้งที่ 2 อันนี้ก็จะเป็น 3 นะคะก็จะเป็น V ตัวที่ 3 ตรงนี้ก็จะเป็น V ตัวที่ 4 V ตัวที่ 5 สุดท้ายตรงนี้นะคะจะเป็น V ตัวที่ 6 ตรงนี้นะคะถ้าเรานับจำนวนหลักนะคะจะต้องได้ทั้งหมด 12 หลักค่ะ ต่อมานะคะแถวที่ 3 เราจะทำการถัก x 1 หลักสลับกับ v 1 หลักค่ะ หลักแรกก็ถัก x นะคะ หลักที่ 2 ถัก v แล้วก็ถัก x ถัก v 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 จบแถวที่ 3 นะคะ ถ้านับดูจะต้องได้ทั้งหมด 18 หลักค่ะ แถวที่ 4 นะคะ เราจะทำการถัก x นะคะ 2 หลัก 1 2 ใส่สัญลักษณ์คั่นเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการถัก V 1 2 X 2 หลัก V 1 หลัก ถักแบบนี้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ 1 2 ถัก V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  แล้วก็ 1 2 ถัก V ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับแถวที่ 4 ถ้าเรานับดูจะต้องได้ทั้งหมด 24 หลักค่ะ ต่อไปนะคะแถวที่ 5 แถวที่ 5 เราจะถัก x 3 หลักนะคะ 1 2 3 x 3 หลักสลับกับการถัก v 1 หลักค่ะ 1 2 ถักแบบนี้นะคะวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ท้ายจะต้องจบที่การถัก V นะคะ หลักสุดท้าย ก็จะได้ทั้งหมด 30 หลักค่ะ ต่อมานะคะแถวที่ 6 เราจะถัก x 4 หลักสลับกับ v 1 หลักนะคะ แต่ว่าในช่วงแรกเราจะขอแบ่งเป็นการถัก x 2 หลักก่อนนะคะ ตั้งแต่แถวนี้เป็นต้นไปนะคะ เราจะมีการสับหว่างเกิดขึ้นค่ะ เพื่อให้หมวกโค้งลงมานะคะ อันนี้ก็ถัก x ไป 2 หลัก แล้วก็ถัก v 1 หลัก ส่วนใหญ่ก็จะงงตรงแถวนี้กัน ตรงนี้ก็ถัก x ไป 4 หลักนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก V เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงแรกเราจะถัก x ก่อนนะคะ 2 หลัก แล้วก็ถัก V หลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะ 4 หลัก แล้วก็ถัก V แล้วก็ถัก x 4 หลักสลับกับ V ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ 2 3 4 แล้วก็ถัก V 1 2 3 4 V 1 2 3 4 V 1 2 3 4 แล้วก็ถัก V ตรงนี้นะคะ 2 หลักสุดท้ายจะต้องจบที่การถัก x นะคะ มันจะลงล็อกพอดี เพื่อนๆสังเกตนะคะ 2 หลักแรกกับ 2 หลักสุดท้ายรวมกันก็จะเป็น 4x นะคะ จริงๆ แพทเทิร์นน่ะเราไม่ต้องนับหลักก็ได้นะคะ ให้เราดูว่ามันถ้ามันถูกต้องมันจะลงล็อกของมันพอดีเลยค่ะ ต่อไปค่ะ แถวที่ 7 นะคะ ถัก x ไป 5 หลักค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ถัก V แถวนี้นะคะเราก็จะทำการถัก x 5 หลักสลับกับ v 1 หลัก ถักแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆค่ะ หลักสุดท้ายก็จะต้องจบที่การถัก V ค่ะ แถวที่ 8 เราจะทำการถัก x 6 หลักสลับกับ v 1 หลัก แต่ว่าแถวนี้นะคะเป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้นเราจะทำการแบ่งครึ่งนะคะ โดยการถักหลักแรกนะคะ 3 หลักแรกนะคะเป็น x 3x นะคะตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะถัก v แล้วก็จะถัก x ไปทั้งหมด 6 หลักนะคะ 2 3 4 5 6 แล้วก็ถัก v เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงแรกเราจะถัก x ไปก่อน 3 หลัก แล้วก็ถัก v 1 หลัก หลังจากนั้นเราก็จะถัก x 6 หลัก แล้วก็ถัก v 1 หลักนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถัก x 6 หลักสลับกับ v 1 หลักวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ3 หลักสุดท้ายนะคะ จบที่การถัก x ทั้ง 3 หลักเลยค่ะ3 หลักแรกกับ 3 หลักสุดท้ายรวมกันก็จะเป็น 6x นะคะ มันก็จะลงล็อกพอดีค่ะเพื่อนๆแถวที่ 9 นะคะ เราก็จะถัก x ไป 7 หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ถัก V นะคะ เราก็จะถักแบบนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงตรงนี้ ก็จบแล้วนะคะสำหรับแถวที่ 9 ค่ะ แถวที่ 10 ถัก x ไป 4 หลัก 3 4 แล้วก็ถัก V หลังจากนั้นเราจะทำการถัก x ไป 8 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ถัก V เราก็จะถัก x 8 หลักสลับกับ v 1 หลักวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงตรงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ 4หลักแรกกับ 4 หลักสุดท้ายนะคะ รวมกันก็ต้องได้ 8x ค่ะ ค่ะ แถวที่ 11 นะคะ ถัก x ไป 9 หลักค่ะ แล้วก็ถัก v 1 หลัก ถักแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงตรงนี้ ตรงนี้จะต้องจบที่การถัก v นะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ ก็จะเป็นการถัก x 9 หลักสลับกับ v 1 หลักค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่ 12 เราจะทำการถัก x นะคะ 10 หลักสลับกับ v 1 หลัก แต่ว่าในช่วงแรกเราจะขอแบ่งออกเป็น 5x นะคะ แล้วก็ถัก v ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการถัก x ทั้งหมด 10 หลักค่ะ แถวที่ 12 นะคะ ช่วงแรกเราจะทำการถัก x ไปก่อนนะคะ 5 หลัก 1 2 3 4 5 แล้วก็ถัก v หลังจากนั้นเราก็จะทำการถัก x ไปทั้งหมด 10 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ถัก v เราจะถัก x 10 หลักสลับกับ v 1 หลัก ถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนถึง 5 หลักสุดท้ายก็จบที่การถัก x นะคะ อันนี้นะคะก็ถือว่าเราจบในส่วนของ part ที่ 1 แล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นในส่วนของ part ที่ 2 นะคะ หรือ part 2 วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่ถัก x วนรอบนะคะ ถัก x ทุกหลักเลยค่ะ ถัก X ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก X วนไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนตรงนี้ขออนุญาตข้ามไปค่ะ เพื่อไม่ให้วิดีโอมีความยาวจนเกินไปนะคะ ค่ะก็จบแล้วนะคะในส่วนของ part ที่2 part ที่2เราจะถักไปประมาณ 20 แถวนะคะ อันนี้เราจะเผื่อการ พับขอบด้วยนะคะ คือไซส์เล็กสุดเนี่ยเราก็จะพับขึ้นมาประมาณ15 เซนหรือ 16 เซนประมาณนี้ค่ะ ที่เหลือจะเป็นขอบนะคะ ถ้าเราต้องการขอบใหญ่เราก็ถักยาวลงไปนิดนึงค่ะ ถัก X เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราจะดึงแน่นลงมานิดนึงค่ะ ทั้งสองหลักเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็ สำหรับหูเราจะเปลี่ยนเป็นเข็มขนาด 5 มิลลิเมตรนะคะ ทำเป็นเมจิกริงเหมือนเดิม แล้วก็ถัก X นะคะ ทั้งหมด 7 หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 เมื่อถักครบ 7 หลักนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะดึง เหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของหูเราจะใช้วิธีการถักวนเหมือนเดิมนะคะ วนก้นหอย ต่อมาแถวที่2 แถวที่2เราก็จะทำการถัก V ทุกหลักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักที่1ของแถวที่2ใส่ตัวคั่นเอาไว้ค่ะ แทงลงไปที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ V ตัวที่1 V ตัวที่2 V ตัวที่3 4 5 6 7 แถวที่2จะมีทั้งหมด14หลักค่ะ หลังจากแถวที่2นะคะ ตั้งแต่แถวที่3ลงไปเนี่ย จะเป็นการถัก X วนเท่านั้นนะคะ ไม่มีการเพิ่มค่ะ สำหรับใครที่ต้องการทำเป็นขนาดใหญ่ ก็อาจจะขึ้นตรงนี้ค่ะ ขึ้นที่8หลักนะคะ นี่ก็ถักไปค่ะ วนไปเลย แล้วก็ถักวนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูขนาดสำเร็จแล้วนะคะ แถวที่2เราจะขยายจนได้ทั้งหมด14หลัก หลังจากนั้นแถวที่3เป็นการถักวนรอบ แถวที่4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เดี๋ยวเราจะทำการเย็บหูนะคะ โดยเราจะนับไป 1 2 3 เราจะเย็บประมาณตรงนี้นะคะ แถวที่4 เวลาที่เราเย็บนะคะ เราจะวางให้หูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะไม่วางแบบนี้นะ เราจะวางประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเย็บเลย เราเย็บแบบห่างๆไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณเย็บฟิกจุดไปก่อน โอเค มันก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หูอีกข้างหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ คือเราจะเย็บให้หูมาข้างหน้านิดนึงอะค่ะ แบบไม่ได้อยู่แบบกึ่งกลาง